ถ้าชีวิตยังไม่เป็นตามที่หวัง ต้องพูดแบบนี้นะคะว่ามีลูกศิษย์เบนเนี่ยหลายคนนะคะ โทษตัวเอง ว่าให้ตัวเองว่าทำอะไรมาก็ไม่ประสบความสำเร็จ อยากจะทำปล่อยเช่าแต่ไม่รู้ว่าจะทำสำเร็จไหมนะคะ เบนก็อยากจะบอกแบบนี้นะคะ แชร์จากประสบการณ์ของตัวเองเลยละกัน สิ่งที่ตัวเอง ก็เคยเป็นมาก่อนนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็เคยโทษตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยสิ่งที่ฉันตั้งใจที่จะทำบางทีมันก็ไม่ได้เป็นตามที่คาดหวังไว้นะคะ แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเบนอ่ะเป็นแม่ full time นะคะ เออ ตอนนี้ลูกขวบหนึ่งเดือนแล้วประมาณนี้นะคะ อยากจะทำงานมาก ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่มีลูกนะคะ ทำงาน ทำงานได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอมีลูกแล้วนะคะ เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เข้าเต้าด้วยนะคะ มันไม่มีเวลาที่จะมาทำแบบเต็มที่อย่างนั้นนะคะ แม้กระทั่งอย่างเนี้ยนะคะ ตั้งใจว่าจะมาอัดคลิปตอน เก้าโมง ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่ง เพิ่งจะได้มาอัดแบบนี้นะคะ เออ มันไม่มีอะไรที่เป็นไปตามที่คาดหวังเลยนะคะ ถ้าเป็นมัวแต่โทษตัวเองว่า เออ มันทำไมมันต้องเป็นแบบนี้แบบนั้น โทษสารพัด มันก็จะไม่ได้ทำสักทีถูกไหมคะ แล้วการโทษเนี่ยนะคะ การโทษตัวเองเนี่ย มันยิ่งไปซ้ำเติมให้ตัวเองเนี่ยไม่มีแรง ไม่มีกำลังใจนะคะ เออ แต่เรานะคะ แต่เบนเนี่ยเลือกที่จะ เอ่อ พูดกับตัวเองว่า โอเค ฉันจะหาเวลาที่ ฉันว่างจากการดูแลลูกเนี่ยมาทำ อืม แบบเนี้ยเป็นต้นนะคะ ก็มันก็เลยทำให้ เอ่อ รู้สึกว่าปล่อยวางแล้วสบายใจมากขึ้น โอเค ฉัน แล้วก็มองหาข้อดีนะคะ ว่า เออ ฉันได้ทั้งเลี้ยงลูกด้วย ได้ทั้งทำงานด้วย ฉันก็ ถึงแม้เวลามันไม่ได้เป็นไปตามที่หวังนะคะ เวลาเราตั้งแต่ก่อนเคยฟิกเวลาได้ แต่ตอนนี้มันฟิกเวลาไม่ได้นะคะ เออ เนี่ย เบนก็พยายามพูดกับตัวเองนะคะ มองหาข้อดีของมันนะคะ กับสิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนเนี้ย เออ แล้วเราก็ มันพอมันปล่อยวางตรงนั้น แล้วมองหาข้อดีอย่างเงี้ย มันก็จะสบายใจขึ้นนะคะ อย่างเงี้ยก็ได้มาอัดคลิปแล้ว อัดคลิปเหมือนกัน แต่แค่เวลาอาจจะไม่ได้ตรงตามที่เราคาดหวังไว้ แบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ ส่วนที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะทำ ยกตัวอย่างการทำนายหน้าปล่อยเช่าก็ได้ เวลาตอนที่ไปทำบริษัทเขาจะมีการแข่งเป้าหมายนะคะ แข่งยอดแบบเนี้ย เราไม่ได้ทำตาม ยอดที่บริษัทตั้งไว้ คือทำไม่ถึงยอดแบบเนี้ยนะคะ เออ แต่ก่อนเคยโทษตัวเองว่าฉันไม่เก่งเหมือนคนอื่นเขา เออ ฉันไม่เก่ง ทำไมฉันถึงทำไม่ได้ อะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ก่อนเคยโทษตัวเอง แต่พอมันโทษตัวเองแล้วมันยิ่งทำให้ตัวเองหมดกำลังใจ แล้วมันก็ทำให้ไม่อยากจะทำแล้วในหน้า เออ ทำให้ล้มเลิกได้ง่ายนะคะ แต่พอมีสติกับคิดมาได้ว่า เอ้ย แต่ที่ผ่านมาเราก็เคยทำได้นะ อืม เคยทำได้ เคยปล่อยเช่าได้นะ เคยขายได้นะ เออ แต่ว่ามันแค่ไม่เป็นตามเป้าที่บริษัท ตั้งไว้แค่นั้นเอง เนี่ยแหละนะคะ คือจุดที่เบนเนี่ยก็ตัดสินใจว่าโอเค แสดงว่าฉันไม่ได้ชอบการแข่งขันแบบนั้น เออ ฉันชอบการออกมาทำแบบอิสระ แบบนี้เป็นต้นนะคะ พอได้ออกมาทำในหน้าปล่อยเช่าแบบอิสระแล้วเนี่ย ไม่มีใครมากดดันยอดนะคะ ไม่มีใครมาคอยบังคับว่าต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่น มันไม่เป็นตัวของตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่จับตัวเองได้นะคะ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่เป็นตัวของตัวเองเนี่ย มันจะทำให้การทำงานไม่ออก ไม่ ไม่อยากทำงาน บางทีโดนกดดันจากคนอื่น ไม่ชอบการกดดันจากคนอื่น ชอบที่จะ manage จัดการด้วยตัวเอง พอออกมาทำในหน้าปล่อยเช่าแบบอิสระด้วยตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แบ่งค่าคอมกับคนอื่นด้วย เออ มันเหมือนกับว่าพอเรารู้จุดจุดเนี้ยว่า เฮ้ย พอเราทำเต็มที่แล้วลึกๆแล้วอะ มีความกังวลว่า พอทำไปตัวเองไม่ได้ค่าคอมเต็มจำนวนแบบนี้นะคะ ไม่ได้ค่าคอมตามที่ควรที่จะได้ มันก็เลยแบบว่าไม่อยากจะทำนะคะ แต่พอมาทำอิสระปุ๊บเนี่ย ทำเท่าไหร่ได้ค่าคอมแบบเต็มจำนวนแบบนี้ มันเลยทำให้มีแรงที่จะลงมือทำ พอเห็นเงิน เงินก็คือคุณค่าที่เราทำแล้วมันได้ตามที่เราควรที่จะได้ มันก็เลยทำให้เรามีแรงกำลังใจในการทำมากขึ้นแบบนี้นะคะ เออ ก็เลยกลายเป็นที่มาว่า เออ ทำอิสระเรา happy กว่า เป็น happy กว่าแบบนี้นะคะ แล้วพอมัน happy ในการทำเราก็มี เขาเรียกว่าอะไรอะเนี่ย อย่างที่ครูเบนออกมาแบ่งปันอย่างเงี้ย มีเวลาในการที่จะแบ่งปันความรู้ที่ตัวเองมีให้กับคนอื่น แบบฟรีๆเลยนะคะ ตอน ตอนที่เริ่มต้นทำเนี่ย เบนแบบให้แบบฟรีเลยนะคะ เออ ให้คนอื่นทำตาม ทำตามได้แบบนี้นะคะ จนแบบมีคนมาให้เริ่มสอนนี่แหละนะคะ เออ เนี่ยก็เริ่มมาเขียนหลักสูตรนะคะ แล้วก็มาสอนมาแบ่งปันแบบนี้นะคะ แต่ก่อนก็ไม่กล้าที่จะมาสอนเหมือนกันนะคะ จนแบบว่ามีคนต้องการให้เราสอนนะคะ เบนแนะนำให้ไปเรียนกับคนอื่นนู่นนะคะ แต่พอมีคนบอกว่า เฮ้ย ฉันอยากเรียนกับเธอนะ อะไรเงี้ย ฉันอยากทำได้แบบเธอไม่ต้องรู้เยอะ รู้เท่าที่เธอรู้แล้วฉันทำได้ อย่างเงี้ย เบนก็เขียนหลักสูตรแล้วก็ถ่ายทอด จนเขาทำแบบที่เราทำได้ มันก็เป็นที่มาพอผลลัพธ์คนแรกทำได้ คนต่อไปก็มาเรียนเรียนแล้วก็ทำได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ แบบลูกศิษย์จำนวนหลายร้อยคนมากๆนะ ต้องพูดอย่างนี้นะคะ เพราะสอนห้า ห้าหกปีแล้วนะคะ คือ มาเรียนกับเบนเนี่ย แล้วก็เอาสิ่งที่เบนถ่ายทอดไปทำก็ลงมือทำได้สำเร็จเห็นไหมคะ เนี่ยกำลังจะบอกว่าสิ่งที่เบนแชร์ให้ให้เอ่อเอาประสบการณ์ตัวเองแชร์ให้ทุกคนฟังเนี่ย ทุกคนก็ลองไปคิดดูนะคะว่า ข้อดีจากสิ่งที่คุณเจอเนี่ย บางทีในสิ่งที่แบบว่า มันไม่สมหวังเนี่ยนะคะ มันมีอะไรที่ดีเกิดขึ้นบ้าง อย่างตัวเบนเองพอวันนี้เราย้อนกลับไปเราขอบคุณมันนะคะ เบนขอบคุณมันว่าโอเค ขอบคุณที่ฉันได้เป้า เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เป้าตามที่บริษัทตั้งไว้ขอบคุณที่ฉันออกมาทำแบบอิสระขอบคุณที่ฉันแบ่งปันความรู้ให้กับผู้คนจนวันนี้นะคะเบนผันตัวมาเป็นคนสอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเออให้เป็นที่ปรึกษาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตคนให้เป็นนายหน้า เป็นร้อยเป็นพันคนแล้วนะคะต้องพูดแบบนี้นะคะเพราะว่าโหหนังสือที่ผลิตมานะคะ เกือบพันเล่มก็จะหมดแล้วแบบนี้นะคะอืมคอร์สออนไลน์เป็นไม่รู้กี่คอร์สคนเรียนเป็นไม่รู้กี่ร้อยคน ตัวต่อตัวอีกนะคะกลุ่มอีกคือแบบว่า คอร์สกลุ่มอีกนะคะคือสอนถ่ายทอดให้คนเยอะมากแล้วคนก็ประสบความสำเร็จเยอะมากๆเห็นไหมคะเบนยังขอบคุณเลยว่า โอเคประสบการณ์ที่ผ่านมาฉันขอบคุณมากๆที่วันนี้ฉันได้เอาองค์ความรู้ที่ฉันมีเนี่ยถ่ายทอดให้ผู้คนให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นมีรายได้จากการที่มาเรียนรู้กับฉันแล้ววันนี้ฉันก็ยังนั่งอัดคลิปตรงนี้ฉันยังสามารถที่จะเลี้ยงดูลูกได้อีกแบบนี้นะคะฉันได้ทำอาชีพมหัศจรรย์ได้แบ่งปันสิ่งที่ดีให้กับผู้คนเห็นไหมคะเนี่ยเบนกำลังจะ แชร์ให้กับ ทุกคนได้ฟังนะคะว่า อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเบนเองแล้วเบนพยายามมองหาข้อดีที่มันเกิดขึ้นกับตัวเบนเองนะคะฉะนั้นแล้วคุณลองดูนะคะว่าวันนี้คุณ ไม่สมหวังนะคะกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณคุณอย่าเพิ่งโทษตัวเองอย่าเพิ่งด่าตัวเองอย่าเพิ่งว่าตัวเองลองหยุดแล้วมีสติกับตัวเองว่าฉันสิ่งที่ฉันเจอเนี่ยมันดีกับตัวฉันเองยังไงมันทำให้ฉันก้าวต่อไปยังไงหรือจังหวะนี้ฉันเจอปัญหานี้อยู่อืมฉันรู้สึกแบบนี้อยู่ฉันจะก้าวข้ามผ่านตรงนี้ไปได้ยังไงมีทางไหนไหมที่มันทำให้ชีวิตฉันดีกว่าเดิมมีทางไหนไหมที่จะทำให้ฉันรอดจากวิกฤตตรงนี้มีแนวทางไหนไหมมีใครไหมที่ฉันสามารถรับฟังเขาแล้วเขาสามารถเอ่อเป็นที่ปรึกษาให้ฉันได้อะไรแบบประมาณนี้นะคะไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรอ่ะอย่างสมมติคุณเจอปัญหาเรื่องการเงินแบบนี้นะคะคุณมีเงินไม่พอใช้มันจะมีอาชีพไหนไหมที่ฉันสามารถสร้างเงินได้ คู่ขนานกับสิ่งที่ฉันทำอยู่หรือมันจะมีอาชีพไหนไหมที่ฉันสามารถเปลี่ยนจากสิ่งที่ฉันทำอยู่ตรงเนี้ย ให้เปลี่ยนไปทำอีกงานหนึ่งเลยอะไรเงี้ยแล้วมันคุ้มค่ากับสิ่งที่ฉันลงมือทำประมาณนี้นะคะลองลองพูดคำพูดที่ดีให้กับตัวเองพอหรือตั้งคำถามที่ดีให้กับตัวเองมันจะทำให้เราได้คำตอบที่ ที่มันดีกับตัวเองนะคะแต่ถ้าแบบว่าวันนี้เราโทษบ่นโทษด่าว่าตัวเองมันไม่มีคำตอบที่ดีให้กับตัวเองนะคะทุกคน เคยเป็นมาแล้วนะคะ <laughs> แล้วมันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นฉะนั้นแล้วถ้าวันนี้เราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเราก็ต้องเสพสิ่งที่ใหม่ๆนะคะเสพสิ่งใหม่ๆเสพความรู้ใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆนะคะชีวิตมันจะได้เปลี่ยนแปลงโอเคไหมคะทุกคน อันนี้แบบมาแชร์จากประสบการณ์ของตัวเองเลยนะคะก็อยากให้ทุกคนผ่านพ้นสิ่งที่ทำให้ทุกคนกังวลใจหรือว่าลำบากใจอยู่ให้ไปเจอสิ่งที่ดีขึ้นเจอแสงสว่างนะคะเนาะแล้วก็ให้ขอให้ชีวิตทุกคนประสบความสำเร็จนะคะเนาะ